สวัสดีค่ะ FC เพื่อนๆทุกผู้ทุกคนนะคะ วันนี้ย่าก็มีไปอันเซเว่นมาเนาะ มีอะไรมานำเสนอสิ่งดีๆ ให้ลูกให้หลานพี่ๆน้องๆ FC ทุกคน ได้มาแล้วค่ะทุกคน ซองสีน้ำเงินเท่านั้นนะคะ เป็นครีมทาฝ้านะคะ ทาฝ้า ลองพิสูจน์กันก่อนนะคะ แล้วก็มาลูบๆๆๆเบาๆเบาๆของเรานะคะ มันจะซึมซับเข้าไปเลยในผิวหนังของเรานะคะ ทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างขึ้น ภายใน 7 วันเนาะ เนี่ย แห้งไวทุกคน แห้งไวเลยเนี่ย แล้วมาดูกันตัวที่เราไม่ได้ทำนะคะ เนี่ย มันจะแตกต่างกันเลยเนาะ ทีนี้เราก็มาอันในผิวหน้าของเรานะคะ ตรงนี้ที่เรานั้นเราก็ใส่บางหน่อย ใส่บางหน่อยนะคะ ลูบเข้าไปเลย บริเวณหน้าเราเนาะ นี่แหละ เนี่ย อันนี้มันคือฝ้านะคะทุกคน ฝ้ามันหนา ฝ้าเราหนา เราก็ใส่เยอะหน่อยเนาะ อันนี้มันสิทาฝ้า ลดรอยอันที่เราเป็นสิวได้นะคะ ป้องกัน อันนี้ลดออกแล้วก็ป้องกันไม่ให้อันฝ้าเราขึ้นใหม่ แล้วก็ลูบเข้าไปเลยนะคะ ทาเข้าไป นี่แหละ มันจะพักเดียวลูกหลานแห้ง นี่แห้งขึ้นนะคะ แล้วก็ฝากพี่ฝากน้อง FC ทุกคู่ทุกคนเด้อ ผู้หญิงก็ใช้ได้ ผู้ชายก็ใช้ดีค่ะ <laughs> ใช้ได้ทุกประเภทเนาะ เวลาเลิกจากไร่จากนา เลิกจากงานแล้ว พี่น้องชาวไร่ชาวนา แถวอันบ้านเฮา แถวบ้านนอกบ้านนาก็สามารถนำอันนี้ไปใช้ได้นะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคนสามารถซื้อได้ในเซเว่นทุกสาขา ซองละ 49 บาทเท่านั้นค่ะทุกคนถูกมากเนาะ คนอันนั้นเราก็สามารถซื้อมาใช้ได้ ตอนแรกเนี่ยก็คิดว่า โอ้ มันแพง โอ้ยไม่กล้าซื้อใส่ก็ยังบ่รู้ด้วยทุกคน ผัดนี้เรารู้แล้วว่าโอ้มันถูกนะคะ เรามาใช้ให้หน้าเราขาวขึ้น พี่น้องทุกคู่ทุกคน หลังจากเลิกจากงานหรือว่าดำนาแล้วเลิกจากดำนานะคะทุกคนเลิกแล้วมากลับบ้านกลับซ่อง เราก็ซื้ออันนี้ติดบ้านติดซ่อง ไว้ทาให้หน้าเราเนียนขึ้นขาวขึ้นกระจ่างขึ้น จะได้สวยขึ้นเนาะ ลดฝ้า แล้วก็ที่มีสิวก็ด่างดำแหละค่ะทุกคน <laughs> นำมาใช้ได้เนาะ อยู่ใส่กับภาคด้วยนะคะ พี่น้องทั้งอัน อังกฤษ หรือฝรั่งเศส อินโดนีเซีย ทุกๆทุกคนเนาะอันนี้นำไปใส่ด้วยเพื่อนๆ Hello my friend thank you everyone thank you นะคะ ภาคโดยกันดูโลโก้ของมันนะคะโซโลซันอะไรได้ ภาคด้วยเด้อทุกคนภาคด้วยจ้า FC ถ้าได้ดูคลิปแล้วหรืออะไรแล้วก็โอ้ย่ายำไปเสนอกับแชร์ให้พี่ๆน้องๆแชร์ให้เพื่อนให้ฝูงต่อๆกันไปเนาะมาเบิ่งแล้วก็นำมาใช้กันผิวเกลี้ยงขาวขึ้นนั่นแหละดูแลตัวเองขอบคุณหลาย ๆ เด้อภาคแชร์กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ ๆ คลิปต่อไปเนาะขอบคุณทุกกำลังใจจ้า FC เพื่อนๆทุกคู่ทุกคนค่ะ